ทำไมต้องมาถ่ายตรงพระอาทิตย์ขนาดนี้ไปกันตายค่ะวันนี้แพนจะไปที่ดอยหลวงตากจังหวัด,วดวตาก,ตอ,ตากอำเภอบ้านตากค่ะกับแก๊งไม่เปรี้ยนเฮ้ทุกคนสวัสดีค่ะไม่รู้คนทุกคนน,นี่ก็เป็นชมหน้าคนที่จะไปพร้อมกับเรามีแปดคน <c oughs> แล้วก็เอไปไหนวะเออยู่นู่น่ตอนนี้ก็คือต้องรอรถเจ้าหน้าที่มารับกัน เพราะว่าลงรถทัวร์มาคา้ลงตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าแยกบ้านตาตเดี๋ยวตอนนี้ที่มารับเราก็จะเอากระบะมารับมั้งแล้วก็เดี๋ยวนั่งไปที่ตรงบัจุดเริ่มเดินเลยตอนนี้อยู่ที่จุดเริ่มต้นนะคะของการเดินก็คือจะเป็นตรงข้างล่างมีป้ายนี่น,นี่นีน่ทางเดินช่วงแรกก็ จะมีสายน้ำกั้นนิดหน่อยก็บอกว่าทริปนี้เนี่ยเราไม่ได้ตั้งลูกหาบอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเราจนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะแบกสับพระไปเองอย่างนี้เลยแบบนี้แบบนี้ทุกคนก็จะหอบกันไปเองก็จะมาดูกันว่าจะรอดหรือจะล่วงจะตายก่อนไหม แรกก็จะชุ่มฉ่ำกันไปแต่ดูสนุกไก็สื่อพี่เจ้าได้ยินขอการแน,นะนำเนาะถ้าเกิดว่าไม่กล้ากระโดดข้ามอะไรเงี้ยก็ถอดึงเท้ารองเท้าแล้วก็เดินฝ่าน้ำเข้ามาให้ดูกระเส็น้ำสักหน่อยเฮ้ยเอ๊ะ <laughs> เป็นไงบ้างอ่ะเดินข้ามน้ำเมื่อกี้เย็นดี เป็นไงบ้างจีกับประสบการณ์กระโดดข้ามก้อนหินที่เกืบจะล่วงค่ะขาสั้นต้องทำใจอ่ะก็ยังผ่านมาได้นะจ๊ะตอนนี้เดี๋ยวรอแต่งองค์ทรงเครื่องกันผ่านจากช่วงถนนนี้นึงมาก็เดินผ่าป่าเล็กน้อยต้นอหไรก็ไม่รู้เลยเนี่ยก็ยังเอ่อี่ว่าอยู่ในระดับโอเคเดี๋ยวรอทุกคนนะคะ มืวจุดแรกเลยก็ได้มาขากี้เดินก,ก,นะกันแลเปียกเนี่ยเปรียกโซกเลยอเนะี่ยเฮ้ยเย็นมากตรงนี้เด็กขึ้นมาเร็วๆเวป็นยังไงบ้างชิวๆชิวบ้าเป็นยังไงบ้างดูพ <laughs> ายด้วยตรงนี้ลมเย็นมากมึง เห็นยอดอยู่ไกลๆลิฟตบตอนนี้คือหาเจ้าหน้าที่ไม่เจอแล้วเขาอ,อยู่ไหนก็ไม่รู้เราก็เดินตามท้าเราข้างหลังฉันทำขบวนมาถ้าหลงก็ฉันดีไม่บัวบัวเ,เจอบัวเฉยเอามันหนี ก่อนก็อันนี้วิวร,บรอบๆอร่อยเปล่าปวดดูมันเปิดเพลงทำให้รู้สึกคึกคึกเขิลมากเลยอร่อยมียมรถมอเตอร์ไซค์ข้างหลังด้วยน่าจะเป็นของพวกลูกคาาที่เขาแบบเอาขึ้นไปไม่ไหวแล้วนี่บรรยากาศ โซเชียลไปอีกโซเชียลทุกทีไม่ได้โซเชียลค่ะดูค่ะนี่คือบทติดโซเชียลนั่ไไนสด <แก S 2> สค่ะไม่ได้โซเชียล<ม>เลยสวัสด,ดีครับตอนนี้อยู่กับแก๊งเคลื่นอนทิปยอดยหลวงตา อีกประมาณ500เมตรนะครับถึงจะถึงต้องผ่านโดงกล้วยก่อนสาวานแต่ละคนก็ปางตายครับบอกง่ายๆว่าปางตายสองก็หนักทางก็ยาวนิ้วๆเนี่ยจากตรงป่าสนที่นั่งพักกันเมื่อตะเกียร์นะคะเราก็มาเดินฝ่าดงท่ากันครับเพื่อที่จะไปที่จุดกลางเต็นท์นะคะ แล้วก็กว่าจะกลางเต็นท์ทำกับข้กับข้าวนู่นนี่นั่นกันมันก็เย็นก็ดึกแล้วแฟนก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันค่ะสวัสดีเช้าวันใหม่นะจ๊ะตอนนี้ประมาณหกโมงละเกือบหกโมงจะขึ้นมาดูพระที่นี่พี่ดอยล้นหลวงตรงนีนู่นไกลๆอะค่ะนะดอยล้นหลวงเราจะดูวิวพระที่พี เห็นป้ง้าที่กำลังจะขึ้นด้วยแล้ววันนี้โชคดีมากเพราะว่า,วามันฝนไม่ตกใช่ไหมเพราะฟ้ามันโป่งเดี๋ยวคิดว่าอาจจะได้เห็นทะเลหมอกด้วยแหละ มันก็จะโดนบังอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องเดินจ้ะเดินกันนี้ขึ้นไปข้างบน<ป>เล่นไปเหนื่อยจังใช่ไหมแต่จริงจอ่ะจริงจริงอ่ตรงนี้โอเคเลยอ่ะ,จะใจดูเขาไปดูจีไกลๆนี้เห็นปะไม่เห็นนะจีตรงนู้นจะเป็นยอดตรงเนี้ยจะเป็นยอดที่เหมือนไอ้ที่มันมีป้ายไลอยตกปลาเขาถ่ายรูปกัน,นเยอะเราจะเดินขึ้นอันนี้ก็จะป้าย พระอาทิตย์เส็จแลัวใช่ไหมแทนก็จะไปตรงยอดนี้ที่บอกว่ามันที่เขาไปถ่ายรูกปกันเยอะๆเปิดป้าข้างบนสวยสวยมากพระอาทิตย์ขึ้นแบบผูดเหมือนเฟรคเลยอ่ะดูสีหนะ้าสีตาด้วยม <ๆ S 2> าทันป้าแต่แค่ไม่เห็นตอนขึ้นแค่นั้นเองเราเป็นไงไอตอนเดินขึ้นมาเหนื่อยไหมโอ้ยสุดๆอ่ะแล้วยังไงพอขึ้นไปถึงโอ้ยน้องสวยมาก นี่ก็จะพูดก็จะติดนี่ยงเบกเล็กน้อยถึงปานกลางหมดแล้วมึงเหนื่อยไหมยนะไม่เหนื่อยเลยค่ะสบายมากเลยค่ะเป็นการเดินที่แบบชิลเวอร์อยากอยากอยากให้เห็นตอนที่แบบหอบยังไงอ่ะมันเหมือนแบบเอาจริงๆนะดูค่ะคูอแม่เหมือนไม่ชันเหมือนแบบเดินธรรมดามากเลยแต่แบบพอเดินจริงอ็โหแล้วนี่อีแตะเลยจ้าดูที่จ้าพี่พูดหมายถึงตอนขึ้นทางนี้อ่ะหรือว่าขึ้นเขาแม่ขึ้นเขาก็เหนื่อย ก็เหนื่อยอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะม,มันไม่เหมือนตอนกูเหนื่อยหมดแหละกูเป็นผู้หญิงเบาบางป้าป้าอ,อ,อยวไปดูตรงตรงนี้คนจะเยอะหน่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเขาจะไม่ค่อยขึ้นเขาข้างหลังกันเพราะว่ามันมันสูง <laughs> เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาจุดตรงนี้เราก็คิดว่าเดี๋ยวแทนว่านก็คงจะลงไปข้างล่างแล้วแหละไปไปดูไปกินข้าว เรามีแม่ครัวประจาทิปที่คิดว่าตอนนี้คงน่าจะกําลังทำอาหารให้พวกเรากินเย้ไม่คือพวกเราหนีแม่ครัวขึ้นมาแม่ครัวก็ทําอาหารไปแล้วก็ชมวิวอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายแม่ครัวให้ดูใครอยากได้ติดต่อเช่าซื้อนะคเวลาจะไปเที่ยวติดต่อได้แม่ครัวประจาทิปนี้ไปจัด วิวอีกที่หนึงน่งเวี๋ยวไปไกๆาก็จะไปดนี <c oughs> ด่มาถึงตรงนี้แล้วเรไปจุดชว่าหมอกนไปแล้วอะเดี๋ยวพรุนี้จะมาดูใหม่ถายทะลหมอกจ้าไที่เราคิดว่าเขาคก้าวแล้วไม่ใช่ไม่ใช่มันมาอยู่ตรงนี้เราอุตส่าห์ดีอาดีใจแก้วก้าให้เราแล้วเปล่าเดี๋ยวก็วจะลงไปข้างล่างแล้ว คนค่อนข้างเยอะเพราะว่าแบบบางคนเขามาคืนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนี่มาสองคืนพ่อครัวกับแม่ครัวของเรานะคะหล <c oughs> ังจากข้ามาหาแล้วก็ไปแต่งหน้าเล็กน้อย <c oughs> นี่หน้าตาอาหารของเรา <c oughs> มียำไข่ต้มไข่ต้มที่ต้มมาจากที่กรุงเทพ <c oughs> อันนี้หมูรวนหมูนี้ที่เขาให้มาป่ะซื้ออันนี้ซื้ออันไหนให้มา ก็ข้าวข้าว้นหม้อก็จะมีความดำๆนี่นี่ไม่ใช่สีอิูนะมคนมอเลยอร่อยเอ๊ะเป็นเสื้อผ้าหรือยังนี่อันนี้บรรยากาศภายในเต็นท์รอมาสี่เต็นท์แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นอุ้ยตักข้างในเผินเลยอมันเป็นเปไปนอนเปย์มันถูกใช่ไหมแต่เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนในเปหรอกบรรยากาศหลังบ้าน หลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่ตู่ที่เป็นเจ้าหน้าที่นำทางนะคะก็จะพาเราไปถั่วรอบดอยหลวตงตากคะ่ะนี่มีเคล็ดลับก็คือเอาเสื้อผ้าเก่านะตอนนี้เราตอนที่ขึ้นเขามาเอาชุดเดิมมาใส่นะให้มันเหม็นไปทีเดียวถามว,ว่าตอนนี้กลิ่นเป็นยังไง <g ül> ก,ก็ต้องทนกันไปแต่แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการมีเสื้อผ้าเหม็นหลายตัวเราต้องใส่ตัวเดิมจะ <g ül> ้ะไป เดินลิมผาก็ต้องระวังนิดนึงจุดแรกที่มาดูนะคะก็คือส่วนเดียวดาต้นไม้อินดี้เกิดอ,อยู่ต้นเดียวริมผา <mm <f air> มันก็สวยดีคนเขาก็ชอบมาถ่ายรูปก,กันแลเดี๋ยวเราจะไปฝ่าดงท่าค่ะเป็นดงท่าจริงๆที่แบบโอ้ยท่าโครตรเยอะอะเนี่ยดูทางดิ ลกขนาดนี้ไม่มีท่าก็แปลกแล้วเพราะว่าเราจะต้องไปอีกเขาหนึ่งกันอีกยอดหนึ่งนะเนาะสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่เป็นพิธีกรภาคสนามภาคพิเศษเมื่อกี้เราได้ฝ่ารงทากมาซึ่งทากเยอะมากอยู่ในรองท้าเป็นสิบตัวว่าจะแกะออกหมดหมดแล้วเอ๊ยยังไม่หมดยังอยู่ในรงท้าอีกสตัว เอาไม่ออกก็เลย <c oughs> เหยียบแม่งเลยไม่ลงไม่ลงคนนึงอันนี้จะเป็นทางลงไปอีกยอดเขาหนึ่งซึ่งเราจะไม่ลงเพราะว่ามันชันมากขาขึ้นเราก็จะหมดแรงมากเช่นกัน <c oughs> ใช่ไหมครับถ่ายแต่รูปอยู่น่านแหละไม่ได้อยู่น่าน กวตีนด้วยนะไปดีกว่าเดี๋ยวกลับเข้าสู่พิธีกรปกตินะครับบ้ายดูวิวฝากน้นเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่เดิมน,นะคะดดยหลวงเดิมล้วก็เจอพวกพี่เดียว่ะที่เจอกันตอนระหว่างทางขึ้น ก็เลยได้น nah, ั่งเสวนากันนิดหน่อยันนี้มาแก้มือนะครับคือปีที่แล้วอ่ะมัวแต่มาได้แค่ข้างล่างผมเมาแห้งแล้วไม่ได้ขึ้นมาไงทีนี้ไม่แนะนั่งสวพี่ชื่ออะไรคะไม่รู้เลยอะไรหรอเดี่ยวเดียวช้างดาวโโอ้หนั่งเปื่อยๆบนดอยได้สักพักนึงก็ลงมาย้ายเต็นท์กันค่ะเพราะว่าวันนี้คนเขาลงมันไปหมดแล้วงานทีมันเลยเยอะ แล้วก็ทำอาหารกินกันมื้อสุดท้ายมื้อสุดท้ายมื้อสุดท้ายของวันนี้มื้อสุดท้ายของวันนี้แล้วก็ยาด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลงแล้วก็วันนี้ก็เลยเหลืออะไรก็เลยมาทำกินให้หมดเลยดูดิหมูย่างไม่ใช่เลยนะนี่ยังมีหมูย่างนะปิดฉากคืนสุดท้ายบนดอยหลวงตาด้วยดาวเต็มฟ้าแบบนี้เลยค่ะเย้วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วก็คืน เรียกว่าเป็นเช้าเสารที่เราจะอยู่ที่นี่เนาะว่าจะเงจะกลับกันแล้วด้วยความที่เราเป็นเจ้าถิ่นมาก่อนเราก็จะไปเจ้าที่ก่อนยางเงสังเกตการั์มาแล้วเสบียงพร้อมบอกเลยเดี๋ยวเอามาขายน้องๆนี่แหละน้องถ้วยละลอยค่ะมามาเลยเงี้ยเป็นกู นี่คือขึ้นมาข้างบนกันแล้วก็เตรียมผ้าเตรียมอะไรมากะว่าวันนี้หนาวเต็มที่อ่ะน่าจะหมอกหนาแน่มีขนมีขนน้อมเก่งเกงกูก็ใส่ขายาวคิดดูดิปกติกูใส่ขาสตั้นกูแบบหนาวแน่นอนหมอกแน่นอนวันนี้คือมันไม่มีหมอกไม่มีอะไรเลยมีแต่แดดทุกคนก็เลยแต่งตัวกันมาเก้อมันไม่เหมือนเมื่อวานเลเว้ยเมื่อวานแม่งหมอกเยอะมากแล้วแบบเย็นแบบ แต่ว่ามันก็ดีอย่างนะาการที่เรามา2วันมันก็เลยเราเลยแบบได้เห็นทั้งแบบวันที่หนาวๆแล้วก็วันนี้ที่แบบฟ้าโปร่งมากเราได้เห็นดาวข้างบนแล้วเราก็ขึ้นมาทันเห็นดาวดินก็คือ,อไอ้ดาวข้างล่างอะ่ะเ,เออไฟในเมืองอะ่ะ <laughs> อะไรดาวข้างล่างไฟในเมืองก็ทันเห็นก็เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างครบแล้วก็โอเคในระดับหนึ่งเลย เนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะเดินทางลงแล้วค่ะเพราอ่าเราก็ไม่ไม่น่ามีใครขึ้นมาแล้วมองเนาะวันนี้ไม่น่ามีแล้วเพราะว่าเมื่อวานมีน้องๆขึ้นมากันสิบกว่าคนแล้วก็ก็เต็นท์อยู่กันเนี่ยใกล้ๆกันไปดีกว่าเดี๋ยวกูจะล่วงแค่นี้แหละเดี๋ยวถ่ายของเก็บของแล้วเรียบร้อยเออไอ,อตอนเก็บของก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะขอจัดระเบียบนี้กันถ้าเกิดว่ากระเป๋านากักหนักนะเคล็ดลับแพนก็คือใช้ขวดน,นี้เหมือนรองอ่ะมันจะไม่เจ็บบ่ามาก ทุกคนก็กาลังเก็บของกันพร้อมเดี๋ยวเราจะลงเดินกันแล้วอันนี้ไม้คู่ใจอะคะซื้อมานเท่าไหร่กันคะข้างทางค่ะแล้วเป็นไงบ้างประเมินค่าไม่ได้ค่ะนี่นี่นีคู่ละพันน,นี่นะรองท้ารีนเวทตัวเองคู่ละพันเดินนี่คือเดินขึ้นมาได้แล้วนะคู่นี้ทําเป็นเล่นไปนกำลังจะเดินลงเดี๋ยวจะลอดไม่ลอดเดี๋ยวรู้กันไปเทียบเทียนเดี่ยวช้างดาวได้ ไหนดูทุกคนค่ะไหนไหนดูเดี๋ยวช้างดาวสิอันนี้ก็อีกคนหนึ่งนะเดี่ยวช้างดาวขึ้หน่อยเดี่ยวของเราอันนี้เป็นกลุ่มที่เหมือนเราขึ้นมาเจอกันวันนี้แล้วก็ได้ทำความรู้จักกันนะจ๊ะโอ้ยมาข่ามป้อมข่ามป้อมเก็บให้หน่อยดิใครโบยเนี่ย เอาไม้เกี่ยวไม้ไหนเกี่ยวมันอร่อยมากเลยนะนี่ขนาดเดินฝ่าป่าท่าเหมือนกันนึงคือจ่ายตรงกลางเต็นท์ใช่ไหมตรนู้นเห็นไหมอ่ะนู่นอ่ะเราก็เดินฝ่าดงทาามาแล้วก็จะมาเจอตรงนี้ทำเป็นจุดอีกจุดไฮไลท์เหมือนกันเดี๋ยวจะถ่ายรูปตรงน่าหันตรงนี้สวยมากเลยต้องหมั่นไอ่ะ มุนยอดล้นหลวงที่เราไปดูพาทิขึ้นไปกินกินมามา่าเอนติงกันตรงนู่นนะเจ็บบรรยากาศให้ดูดีกว่าแม่ตอนเดินลงนี่โคตรสบายเลยแทนเล็งต้นในตั้งแต่ตอนขึ้นเราแต่แบบไม่มีแรงถ่ายไงขาลงก็เอาชะหน่อยนึงสวยดีดูติดตูลากกันดิ อันนี้จะให้ดูจุดนอนตายเวลาลงมาตั้งแตกกลางคันขาขาขึ้นนะอตอนขาขึ้นนะตรงนี้นี่คือแบบที่นอนตายเอาจริงขาลงมาเกี่ยวมากถึงตรงนี้ละกำลังลํำลึกความหลังกันอยู่ตอนเมื่อครั้งที่เราขึ้นมาบนนี้กัน <c oughs> แต่ตรงเนี้ยเป็นจุดที่แบบเห็นวิวไงเห็นไกลๆก็แบบปอดโป่ง เพื่อนมีปัญหาก,กระเป๋าอีกแล้วอะล่ะค่ะ,อะ,อะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดที่น้ำตกกันแล้วนะโนูนพวกเขาเล่นน้ำกันส่งเสียงดีน้ำไหลแรงมากเดี๋ยวเรามาดูคุณมีแพนด้ากันนะคะพี่แพนทำอะไรคะ ไหนตีโป่งสิไม่ืูเกิดเขาดูมาถ่ายอะพอมาถึงข้างล่างเราจะเจอทานน้ำแบบนี้จ้ะเฮ้ยไหลเป็นน้ำตกน้ำตกย่อมย่อมเออถ้ามาแบบว่าตอนฝนตกน้ำจะเยอะกว่านี้แต่นี่ขนาดน้ำไม่เยอะมันก็โอเคแล้วเย็นเย็นตายยังยังเราก็จะ นี่นะคะเรามาดูคู่นั้นกันนะคะเขามุ้งมิ่งกันสองคนมาหนึ่งว่ารูกเย็นสบายเป็นไงบ้างคะร้อนจากที่เหนื่อยจากเดินลงเขาเนี่ยน้ำสาดมาทำไมคะมีน้ำอ่ะใช่นี่นะคะน้ำจากลำตัวโอ้ยสวยมากเลยไหลมาจากข้างบนเย็นสบายสบายสวนสมาชิกที่เหลือเขาก็จะอยู่บนยอดตรงนู้นกันนั่นแหละ อแนปิดจากนั้นก็เดินต่อไปอีกประมาณ2อโลค่ะก็จะไปถึงตรงจุดเริ่มต้นแล้วก็จะมีรถมารับไปที่เทศบาลนะคะรับบ้านแล้วเดี๋ยวพวกรายละเอียดการเดินทางค่าใช้จ่ายอะไรทั้งหมดนะคะแพนจะเขียนไว้ในรีวิวเนะแบบละเอียดยิบยิบเลยแล้วก็จะเอาลิงก์มาใส่ไว้ในดีสคริปชันบอกข้างล่างก็กดดูกันได้เนาะ แลับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย